คลิปที่คุณหมอต้องดูเลยครับ ออกแบบคลินิกทันตกรรมยังไงให้คนไข้แน่นเต็มคลินิก
คลินิกทำฟันสมัยนี้ถ้าแค่สะอาดอย่างเดียวมันไม่พอแล้วนะครับ เพราะคนไข้ในยุคนี้เนี่ยเขาจะเลือกจากความรู้สึกของเขาด้วย ไม่ใช่ว่าแค่ราคาหรือหมอเพียงเท่านั้นนะครับ จะต้องออกแบบให้คนไข้เนี่ยเขารู้สึกดีตั้งแต่ยังไม่เดินเข้าไป แล้วนี่คือสิ่งที่คุณหมอจะต้องใส่ใจในงานออกแบบครับ 1. ด่านแรก หน้าคลินิกจะต้องโดดเด่น ลองคิดดูนะครับ ถ้าเดินผ่าน 3 คลินิกในตึกเดียวกัน คุณจะมองหาคลินิกไหน แน่นอนครับว่าต้องเป็นคลินิกที่หน้าคลินิกเนี่ยดูแตกต่าง มีเอกลักษณ์ มีแสง สี วัสดุ และการจัดวางที่สะดุดตา แต่มันก็ไม่เวอร์จนเกินไป เพราะเราจะคิดว่ามันแพง และเนี่ยแหละครับ คือจุดแรกที่ทำให้คนหยุดมองและตัดสินใจเข้า และมันก็คือ first impression นั่นเองครับ 2. เมื่อเข้ามาแล้วจะต้องทำให้คนไข้เขารู้สึกอยากคุย ไม่ใช่อยากรีบกลับ การออกแบบโซนต้อนรับในคลินิกทันตกรรมเนี่ยเราจะต้องลดความกดดันให้กับคนไข้ให้มากที่สุดนะครับ การใช้เคาน์เตอร์แบบเตี้ยที่นั่งคุยกันได้เหมือนคาเฟ่ไม่ใช่ต้องยืนคุยกันเหมือนโรงพยาบาลหรือคลินิกสมัยเก่า มีโซนสอบถามอาการเบื้องต้น วัดความดัน หรือการให้คำแนะนำแบบเป็นกันเอง มันจะทำให้เราหรือคนไข้เนี่ยเขารู้สึกดีและอบอุ่นครับ การใช้แสงภายในเฟอร์นิเจอร์ที่ทันสมัย มันก็จะทำให้คนไข้เขารู้สึกเหมือนร้านความงาม ไม่ใช่มาหาหมอฟัน ใครเคยไปคลินิกความงาม ถ้าเราทำได้เหมือนคลินิกความงาม เขาจะรู้สึกว่าเออคลินิกนี้มันดูอบอุ่น มันดูสวย มันดูทันสมัย ไม่เหมือนคลินิกทำฟันสมัยก่อนที่มันดูน่ากลัว ใครที่เคยกลัวหมอฟันมาก่อน จะเข้าใจสิ่งนี้ดีครับ 3. ในห้องทำฟัน ความรู้สึกระหว่างทำเนี่ยสำคัญมากนะครับ เสียงเครื่องมือกลิ่นยา หรือท่าทางของหมอบางทีอะครับมันทำให้คนไข้เขาเครียดได้ แต่ถ้ามันมีการออกแบบให้ใส่ใจในบรรยากาศในห้องตรวจ เช่นอะไรบ้าง เช่นอาจจะมีทีวีให้ดูระหว่างในการทำฟัน หรือทีวีนั้นเนี่ยอาจจะเปิด YouTube เปิดเพลงเบาๆให้คนไข้ได้ฟัง หรือการใช้แสงสว่างที่ไม่แสบตามากไอ้สิ่งต่างๆ เหล่านี้ครับมันจะทำให้คนไข้เขาลืมความกลัว และมีความรู้สึกปลอดภัยได้มากขึ้น อันเนี้ยผมเองเป็นประสบการณ์ตรงเลยด้วยครับ การออกแบบคลินิกทันตกรรมที่ดี มันจะเป็นคลินิกที่ทำให้คนไข้เขารู้สึกดีตั้งแต่ยังไม่เริ่มทำฟัน เพราะสุดท้ายแล้วประสบการณ์ที่ประทับใจที่คุณหมอได้สรรสร้างออกแบบเนี่ย มันจะเป็นเหตุผลที่ทำให้คนไข้เขากลับมาครับ แล้วก็บอกต่อ
เพียงแค่คุณหมอนำสิ่งต่างๆ เหล่านี้ไปปรับในแบบในคลินิกของคุณหมอ คนไข้ก็จะแน่นเต็มคลินิกทุกวันอย่างแน่นอน และหากคุณหมอมีคลินิกอยู่แล้ว หรือต้องการจะเปิดคลินิกใหม่ แต่ยังไม่มีมืออาชีพดูแลด้านงานออกแบบคลินิกทันตกรรมให้กับคุณหมอ ทักหาเราได้เลยครับ